สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็แม่ใหญ่ใหม่อยู่หลังบ้านนะคะ ทุกคน ใจมันบ่ยอมแพ้ค่ะทุกคน นี่ละหลังบ้านแม่ใหญ่ใหม่ หลังครัวนี่ละ เดี๋ยวเราจะมาทำยกโคกเพื่อที่จะปลูกทุเรียนอีกรอบ อาจจะปลูกสองสามต้นนะคะ เอาไว้เลี้ยงดู ยังบ่เข็ด ยังบ่ยอมแพ้ แต่แฟนเนี่ยสั่งให้แพ้แล้ว <laughs> แต่ใจมันยังอยาก ยังอยากอยู่นะคะ ยังอยาก คิดว่ามันสิเลี้ยงได้อยู่ค่ะทุกคน เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยค่ะ จะฟื้นฟูตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือเคยปลูก อันนี้ต้นเก่ามันค่ะ ที่เราเคยปลูกนี่ ต้นมันใหญ่แล้วเด้พี่น้อง แต่มันตายนี่ค่ะ ใหญ่แล้ว แต่ก็ตายค่ะ เดี๋ยวเรามารื้อ มาปลูกใหม่ค่ะ ว่าสิเป็นแบบใดนะคะ อันเก่าทำไว้ก็คลุมตาข่ายไว้อย่างดีนะคะ กันไก่ กันไก่ เพราะมันมีไก่ ไม่ให้ไก่มา สรุปพอตอนหน้าฝนค่ะ มันแฉะน้ำก็เลยตาย หน้าแล้งก็ใบร่วงค่ะ ปลูกไว้สองต้นคู่กัน ตายเกลี้ยงนะคะ เดี๋ยวจะพรวนดินก่อนค่ะ พรวนดินก่อน รื้อตาข่ายก่อน เครือตำลึง ตรงข้างล่างนี้ค่ะ เพื่อให้มันแบบ น้ำไม่แช่ขัง น้ำแช่ 3 วันก็ตายละ ยามแล้งก็แล้งจัด เตรียมอุปกรณ์นะคะ อันนี้กล้วยไข่ เดี๋ยวเราจะมาปลูกรอบๆนะคะ เดี๋ยวต้องตัดต้น ทีต้นอันเนี้ยไม่อยากให้มีเนี่ย ผักกุ่มผักกามนะ ทนดีจัง โอ้ย เหงื่อตกเลยค่ะทุกคน เฮ้ย จะสำเร็จหรือไม่นะคะ กำลังเตรียมค่ะพี่น้อง ขุดวัชพืชออกก่อน ก็จะเป็นต้นอ่อนของเพกาค่ะ รากมันสุดยอดเลย เดี๋ยวต้องเบยออกค่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดจั่งใดอีกฆ่าได้เนาะ เอาน้ำฮ้อนมาลวกติฮะ เดี๋ยวไปคิดวิธีก่อนค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ